สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะชมไม้ด่างข้างบ้านเอามาปลูก นี่คือดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแดงนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวแดงนะครับ ใบมันสีด่างนะครับ ใบด่างใบลายลักษณะนี้แหละ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ลองภาพรวมกะมีต้นด่างบ่ด่างนะครับ เป็นต้นธรรมชาติของมันนะครับ ครับ ใบด่างใบสวยนะครับ เก็บกินได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือบอนนะครับ บอนแดงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ซุ่มด่าง ซุ่มใบบอนสีนะครับ บอนสีนะครับ ที่ปลูกไว้ครับผม บอนกระดาษเขียวนะครับ บอนกระดาษเขียว นี่คือกล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างนะครับ ที่ตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วเพิ่นก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ กะด่างคือเก่านะครับ ต้นนี้สวยงามคือเก่านะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ด่างลายขาวนะครับ เป็นด่างลักษณะนี้นะครับ ครับ กำลังขึ้นมาอีกนะครับ ขึ้นมาอีกก็คือว่าด่างละ ต้นนี้แหละที่ผมตัดออกนะครับ ครับ ขึ้นมากับแบบเก่าเป๊ะเลย ผู้ใดที่เบิ่งนะครับ ที่เบิ่งที่ผมถ่ายไปก่อนๆ นะครับ ต้นจะเอามาให้ใหม่ <coughs> โอ้ย โทษได้หลายครับ ครับผม ที่ต้นที่ผมถ่ายไปแรกๆ นะครับ ลงไปให้เบิ่งแรกๆ นะครับ ผมตัดนะครับ มีหมู่เพิ่นว่าให้ตัดลองเบิ่งนะครับ มันจั่งสิรู้จักป่งขึ้นมาใหม่ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ นี่ฮอยตัดนะครับ ขึ้นมาก็คือเก่านะครับ ป่งขึ้นมาคือเก่า แต่เอามานะบ่ทันได้ตัดจักเทื่อนะครับ ผมตัดไปละนะครับ นี่คือผลงานของ 2 อาทิตย์ เกือบ 2 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ กลับขึ้นมาเพิ่นก็ขึ้นมาแบบเก่าอยู่ครับ ครับ แบบเก่าก็เป๊ะเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าด่างครับ ข่าลาย ลายด่าง ลายนะครับ ลายสวยนะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งนะครับ เป็นลักษณะนี้ก็ออกมาหลายอยู่ ซุมที่บ่ด่างก็มีนะครับ ซุมที่มันออกมาแล้วก็บ่ด่างก็มีนะครับ ซุมที่มันด่างก็เอามาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้นเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็ด่างลายลักษณะนี้นะครับ ครับ ข้างบ้าน ข้างเฮือนเฮานี่แหละนะครับ พอได้เบิ่งได้แยง พอได้เบิ่งนำหมู่นะครับ ซุมด่างก็ด่างนะครับ ซุมบ่ด่างก็มีคือกันนะครับ เอามารีวิวให้เบิ่ง สำรวจหน่อกล้วย หน่อนี่เพิ่นออกมาอยากออกเผือกแน่นะครับ ออกเผือกขาวนะครับ หน่อกล้วยก็ได้นะครับ ภาพรวมแล้วก็นะครับ จั่งสิพาเลาะเบิ่งอีกนะครับ ฝนตกเหรอ หน่อกล้วยออกหลายอยู่ครับ เลาะเบิ่งก็เป็นเผือกหลายอยู่นะครับ เพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่นะครับ หน่อกล้วยนะครับ พาเลาะเบิ่งอีกอยู่ดอกครับ เอามาปลูกไว้หลายอยู่ สมุนไพรก็เก็บมาปลูกไว้หลายอยู่นะครับ จั่งซี้ก็ราก 30 ครับ จั่งซี้นะครับ มาปลูกไว้หลาย อันนี้ก็ข่านะครับ เป็นต้นข่าด่าง ข่าต้นเตี้ยต้นน้อยเฮาเนี่ยแหละครับ ครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ สวัสดีครับ